อย่าหนีนะ อย่าหนีนะเจ้าคนขี้ขลาด อย่าหนีเชียวนะ
ฮะไอ้เจ้าเด็กนั่นมันพูดอะไรของมันน่ะไม่มีสมองอยู่ในหัวแล้วหรือยังไง ข้าไม่ได้หนีจากพวกแกสักหน่อยแต่หนีจากพระอาทิตย์ต่างหากเล่า อีกอย่างการต่อสู้ก็รู้ผลไปแล้วด้วยอีกไม่นานเจ้านั่นก็จะหมดแรงแล้วตายไป
ไม่ว่าเมื่อไรหน่วยพิฆาตอสูรก็จะมุ่งมั่นต่อสู้ภายในความมืดมิดที่พวกแกได้เปรียบ แม้เป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อไม่สามารถรักษาบาดแผลให้หายทันที แขนขาที่เสียไปก็ไม่มีทางได้กลับมาอย่าดีนะไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าบ้าเจ้าคนขี้ขลาดคุณเรนโงคุน่ะเขาสุดยอดกว่าแกไม่รู้ตั้งกี่เท่าแข็งแกร่งกว่าแก คุณเรนโงคุน่ะไม่ได้แพ้ ไม่มีใครตายเลยสักคน เขาต่อสู้และปกป้องไว้ได้แกนั่นแหละที่เป็นฝ่ายแพ้ นี่นะเป็นชัยชนะของคุณเรนโงคุ <laughs>